ในช่วงหน้าฝนนี้นะครับเห็บหมัดส่วนมากจะระบาดและกัดกินหมาของเรานะครับวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสูตรกำจัดเห็บหมัดหมาวิธีง่ายๆจากของใกล้ตัวเราครับเดี๋ยวตามมาดูวิธีการกำจัดเห็บหมัดหมาภายในบ้านของเราเลยครับ การกำจัดเห็บหมัดหมาในหน้าฝนนะครับหน้าฝนนี้เห็บหมัดหมาส่วนมากจะระบาดมากวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการกำจัดเห็บหมัดหมาแบบได้ผลดีสวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาใช้วิธีง่ายๆในการกำจัดเห็บหมัดหมาปลอดสารพิษน้องหมาของเราจะปลอดภัยในการใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับตามมาดูกันอีกทีครับ สิ่งแรกที่ผมจะใช้กำจัดเห็บหมัดหมานะครับคือใบน้อยหน่าครับ โดยการใช้ใบน้อยหน่านะครับปริมาณแค่พอสมควรประมาณ 20-30 ใบนะครับ อย่างต่อไปเราจะมาใช้ใบขี้เหล็กแก่กันเลยครับ โดยการใช้ใบขี้เหล็กแก่นะครับประมาณ 3-4 ก้านครับ แล้วเรานำมาทำการปั่นด้วยเครื่องปั่นอเนกประสงค์หรือใครจะนำไปตำก็ได้นะครับเพื่อให้ละเอียด แล้วเราจะนำไปกำจัดเห็บหมัดหมากันได้แล้วครับ น้ำยากำจัดเห็บหมัดหมาจากใบขี้เหล็กและใบน้อยหน่านะครับเมื่อเราทำได้แล้วเราจะนำมาชโลมที่ตัวน้องหมาเพื่อไล่เห็บหมัดหมาและกำจัดเห็บหมัดหมาเลยครับ ในการใช้กำจัดเห็บหมัดหมาที่น้องหมานะครับตอนช่วงหน้าฝนเห็บหมัดหมาจะระบาดมากเราจะใช้ทุกๆ 2-3 วันนะครับและทำติดต่อกัน 3-4 ครั้งนะครับ ชโลมให้ทั่วตัวน้องหมาเลยครับและคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับน้ำยากำจัดเห็บหมัดหมาสูตรนี้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อน้องหมาของเรานะครับช่วยกำจัดและไล่เห็บหมัดหมาได้ดีมากเลยครับ แต่เราจะต้องทำซ้ำๆกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วจะต้องทำ 3-4 ครั้งติดต่อกันนะครับห่างกันประมาณ 2-3 วันนะครับ และคลิปนี้นะครับผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับนำน้ำยาสูตรนี้ไปกำจัดเห็บหมัดหมาภายในบ้านของเรานะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะได้นำเสนอสิ่งดีๆ ให้ทุกท่านนะครับนำไปใช้ภายในครัวเรือน ประหยัดรายจ่ายได้เยอะเลยครับ วิธีการกำจัดเห็บหมัดหมานะครับ ด้วยใบขี้เหล็กและใบน้อยหน่านะครับ ได้ผลดีมากลองทำใช้กันดูเลยครับ และน้ำยาสูตรนี้นะครับ ถ้าเราใช้ไม่หมดนะครับ จะเสีย เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ให้หมดภายในคราวเดียว หรือถ้าเราใช้ไม่หมดเราก็ทิ้งไปนะครับ และหลังจากที่เราชโลมน้ำยาไปแล้วนะครับ เราไม่ต้องอาบน้ำน้องหมานะครับ เราจะปล่อยให้น้ำยาแบบนี้นะครับ ซึมลงสู่ผิวของน้องหมานะครับ เพื่อไล่และกำจัดเห็บหมัดหมาให้ได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับ นี่เลยครับทำแบบนี้ได้ผลดีเลยครับ ลองทำกันดูเลยครับ เห็บหมัดหมาจะไม่มาสู่น้องหมาหรือไม่มากัดกินเลือดของน้องหมาและตัวของน้องหมาอีกต่อไปเลยครับ